สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Alternate Gamer ช่องเกมที่จะพาเพื่อนๆ สนุกกับเกมไปพร้อมๆกับการสร้างรายได้กันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวระบบของเกม FourGods กันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมว่าข้างในตัวเกมเนี่ยมีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้าง ภาพภายในเกมเป็นแบบไหน ไปชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบ skill แบ่งออกเป็น สอง ส่วน ซึ่งก็คือ Active Skill แล้วก็ Passive Skill ครับ โดย skill ใหม่ๆเนี่ยจะปลดล็อกเมื่อเลเวลตัวละครของเราอ่ะสูงขึ้น แล้วเราเนี่ยก็สามารถเพิ่ม option ให้กับ skill ของเราได้ด้วยนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะใส่เจ้าตัว Special Arcanum ที่หน้าตาเหมือนสมุดคัมภีร์เข้าไปครับ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ สี่ ประเภทนะครับ เล่มแรกเลยก็คือสีม่วง Slow Down ตัว Slow Down เนี่ยจะส่งผลให้การเคลื่อนไหวแล้วก็ความเร็วในการโจมตีของศัตรูเนี่ยลดน้อยลง ถัดมาก็คือเล่มสีเขียว Poison Poison เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดพิษนั่นเองนะครับ และต่อมาก็คือเล่มสีแดง สีแดงนี่ Bleed Bleed เนี่ยจะทำการสร้าง damage ต่อเนื่องเมื่อศัตรูเลือดไหล และเล่มสุดท้ายเล่มสีเหลืองนะครับ Electrocute Electrocute เนี่ยจะมีความสามารถก็คือทำให้ศัตรูช็อกหรือว่า stun ได้นั่นเองครับ ตัว Special Arcanum เนี่ยเราก็สามารถ craft ได้นะครับ จากวัตถุดิบ สอง อย่างด้วยกัน ก็จะมี Paper แล้วก็ Soul Stone และคัมภีร์ Special Arcanum เนี่ยก็จะมีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับ D C B A S Double S แล้วก็สูงสุดเลยก็คือ Triple S ยิ่งระดับสูงขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งจะมีโอกาสในการ damage เพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ต่อมาก็เป็นระบบอัปเกรดอาวุธนะครับ โดยอาวุธเนี่ยก็จะมีหลายคลาสเช่นเดียวกับตัวเจ้า Special Arcanum เลย ก็คือมีตั้งแต่คลาส D ไปจนถึงคลาสสูงสุดเลยก็คือ Triple S นะครับ การที่เราจะอัปเกรดอาวุธให้มีคลาสที่สูงขึ้นได้เนี่ย เราก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการอัพ อี เอ็กซ์ พี นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ตัวเงินในการอัพ อี เอ็กซ์ พี อาวุธของเราเนี่ยไปจนถึงเลเวลสูงสุดซะก่อน อย่างอาวุธคลาส D ก็จะตันที่เลเวลสิบ พอเราอัพจนเลเวล max แล้วเนี่ย เราถึงจะค่อยอัปเกรดเลื่อนขั้นอาวุธของเราให้มีคลาสที่สูงขึ้นได้นะครับ โดยการอัปเกรดเนี่ยจะต้องใช้ตัวเจ้า upgrade stone สีเขียว แล้วก็ใช้เงินในการเลื่อนขั้นนั่นเองครับ นอกจากนี้เมื่อตัวละครเรา level up ทุกครั้ง ก็จะมี point ให้เราใช้ในการอัพ stat ได้นะครับ โดยจะมี สี่ status ให้เราเลือกด้วยกัน ก็คือจะมี power มี Agi Wisdom และ Vitality แต่ละอาชีพเนี่ยจะมีความสามารถที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป เพื่อนๆก็สามารถเลือกอัพตามอาชีพที่ตัวเองเล่นได้เลยนะครับ นอกจากระบบอัปเกรดตัวละครที่กล่าวไปในตอนต้นคลิปแล้วเนี่ยก็ยังมีไอเทมอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว amulet เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆผ้ายันสีเหลืองเลยเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม buff ต่างๆให้เรา ซึ่งแต่ละใบเนี่ยก็จะมี buff ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ให้เราใช้เนี่ยเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที สามารถหาซื้อได้ในช็อปร้านค้าทั่วไปเลยครับ และก็ยังมีใบ scroll quest นะครับ เป็นใบลงทะเบียนรับ quest อัตโนมัติ มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับภารกิจต่างๆ เช่น ตีมอนกี่ตัว ตีที่ map ไหนนะครับ หลังจากที่เราทำ quest หรือภารกิจเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะได้รับรางวัลแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะแยะมากมายเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบอื่นๆภายในเกมที่น่าสนใจด้วยนะครับ อย่างเช่นการเก็บหญ้าหาสมุนไพรเนี่ยพอเราไปเก็บหญ้าหาสมุนไพรแล้วเราก็จะได้ material หรือวัตถุดิบที่เรียกว่า Green Seed หรือว่าหยินหยาง Herbal นั่นเองครับ และก็ยังมีการขุดแร่หาเหล็ก หรือว่าการหาของที่ drop จากมอน เพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการ craft สิ่งของต่างๆด้วยนั่นเองครับ รวมไปถึงการจุติของ Demon King หรือว่าน่าจะคล้ายๆกับบอสโลกของเกม Mir Four นะครับ ให้เราได้ไปล่าเพื่อเก็บของรางวัล อุปกรณ์อาวุธดีๆ แล้วก็หินอัปเกรดต่างๆนะครับ โดยบอสเนี่ยจะเกิดต่างเวลาต่างสถานที่ อารมณ์คล้ายๆกับเกม Mir Four เลยครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีระบบที่น่าสนใจอย่างระบบ พี เค โดยระบบ พี เค เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือสามารถขโมยตัว Bloodstone ได้หรือว่าขโมยหินอื่นๆได้จากคู่ต่อสู้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม FourGods นอกจากตัวเกมเนี่ยจะมีภาพสวยงามแล้ว ระบบภายในเกมก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยจะเปิดออกมาให้เล่นหน้าตามันจะเป็นยังไงเนี่ยคงต้องรอชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ